สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรานะคะจะมานะคะ จัดสวนนะคะจำลองนะคะ จัดสวนให้ไดโนเสาร์นะคะ นี่ที่อยู่ในกล่องตรงนี้นะคะ นี่น้องๆ นี่บางส่วนพี่ก็ได้จัดเรียงไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีของที่อยู่ในกล่องนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นดินน้ำมันนะคะที่จะทำเป็นสระน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้านะคะ นี่เป็นสนามพื้นสีเขียวนะคะ อันนี้คือไข่ไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำไปพร้อมๆกันนะคะน้องๆ เราจะจัดสวนยังไงกันดีนะ ให้มันสวยงามนี่ค่ะ มีไดโนเสาร์ อันนี้เป็นหญ้านะคะ เป็นหญ้า นี่ค่ะ เชฟ นี่ หญ้าอยู่ไกลเกินไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ต้นไม้นะคะ นี่ต้นไม้เราจะจัดเรียงอย่างนี้ก็ได้นะคะน้องๆ นี่ ปั้นปั้นนะคะ ปั้นปั้นดินน้ำมันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เอาไว้ตรงไหนดีนะ ไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ นี่ นี่ค่ะ เราจะปลูกนะคะ ต้นไม้ไว้เยอะๆเลยนะคะ น้องๆ นี่ค่ะ จัดสวนไดโนเสาร์ให้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ต้องชอบแน่ๆเลยค่ะน้องๆ เราจัดสวนให้ไดโนเสาร์สวยงามเลยค่ะ อันนี้เอาไว้ตรงนี้นะคะ เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงไหนดี นี่ค่ะ แล้วเราก็มา นี่ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่ยืน ที่นั่งของไดโนเสาร์ นี่ค่ะ อันนี้ไข่ไดโนเสาร์นี่ค่ะ ไข่ไดโนเสาร์ ไปอยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะ เราจะแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ ให้ไดโนเสาร์ จะ นี่อันนี้เป็นขอนไม้นะคะน้องๆ นี่ค่ะ ไว้ตรงไหนดี เอาไว้ข้างในนะคะ อ่า สวนเราก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ สวนเราก็เสร็จแล้วค่ะน้องๆ นี่ นี่ โห ตรงนี้ดีกว่านะคะ นี่ เดี๋ยวก็จะมีไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์บินได้นะคะ สีเขียว เราจะไป เกาะอยู่บนต้นไม้ค่ะ นี่ โห สีกลมกลืนกับต้นไม้ไปเลยนะคะเนี่ย อ้าว นี่ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ นี่ ฮ่า ไดโนเสาร์ดีใจค่ะน้องๆ นี่ โห นี่ค่ะ โอ้ ไดโนเสาร์ชอบใจนะคะ ที่ได้มาอยู่สวนอันสวยงามนะคะของเรานั่นเอง โอ้ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็มีไดโนเสาร์นะคะ ตัวเล็กนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ไดโนเสาร์ตัวเล็กสีเขียวตัวนี้นะคะ อ่า ไปว่ายน้ำเล่นเลยค่ะ นี่ น้องเห็นไหม ไดโนเสาร์ตัวเล็กลงว่ายน้ำแล้วค่ะ ตัวนี้ไดโนเสาร์สีแดงนะคะ นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตัวเล็กนะคะ ไดโนเสาร์ ชึบชึบชึบเดินเล่นในสวน นี่ค่ะ นี่ไดโนเสาร์เดินไปดูไข่นะคะ นี่ นี่นะคะ โอ้เล่นน้ำค่ะ เขาคุยอะไรกันนะ เจ้าไดโนเสาร์ชอบใจไหม เหมือนไดโนเสาร์จะชอบนะคะน้องๆ แล้วน้องๆชอบไหมเอ่ย นี่ ไปทำตามกันได้นะคะน้องๆ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ กดกระดิ่งสั่น เตือนไว้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะน้องๆ บ๊ายบายค่ะ